สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะพบกันเช่นเคยในรายการกฎหมายน่ารู้นะคะเป็นประจำทุกสัปดาห์ทางช่อง POLICETV แห่งนี้ค่ะวันนี้เราจะคุยกันในเรื่องของกฎหมายที่เกี่ยวกับสปก.4-01 นะคะเป็นเรื่องสำคัญนะเพราะว่ายังมีเกษตรกรนะคะที่จับจองที่สปก.นะคะเพื่อทำกินในเรื่องของการเกษตรแต่ว่าวันเวลาผ่านมานะคะบางทีก็อาจจะมีการทำกินนะคะหรือว่าไม่ทำการเกษตรแล้วนะคะมีการไปทำแบบผิดวัตถุประสงค์นะคะหรือว่าไปตกอยู่ในมือของนายทุนอย่างนี้เป็นต้นแล้วก็หลังสุดนี้ก็มีประกาศคณะกรรมการปฏิรูปที่ดินนะคะเพื่อเกษตรกรรมในเรื่องที่มีการระบุถึงกิจการต่างๆที่ได้รับการจัดสรรที่ดินสปก.เพิ่มขึ้นนะคะซึ่งจะมีรายละเอียดอย่างไรนั้นมาพูดคุยกับวิทยากรของเรานะคะพันตำรวจเอกดร.ฤทธิชัยช่างคำกันค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะวันนี้ก็จะคุยกันในเรื่องของการปฏิรูปที่ดินนะคะเห็นบอกว่ามันมีประกาศวางใหม่ใช่ไหมคะเกี่ยวกับเรื่องของคณะกรรมการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมเนี่ยค่ะคือเขาบอกว่าในประกาศนี้มีการวิพากษ์วิจารณ์กันพอสมควรเลยเพราะว่ามีการระบุถึง
ครับ
ที่ได้รับการจัดสรรที่ดินสปก.หลายประเภทนะคะตั้งแต่ปั๊มน้ำมันโรงงานน้ำตาลโรงงานน้ำมันพืชโรงงานแปรรูปไม้โรงฆ่าสัตว์ตลาดร้านค้าปลีกร้านจำหน่ายเครื่องใช้ไฟฟ้าร้านตัดผมสถานีขนส่งร้านจำหน่ายอาหารก็เลยถูกตั้งคำถามว่าอ้าวแบบนี้เนี่ยเป็นไปเพื่อการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมหรือเปล่าหรือว่ามันมีสาระสำคัญยังไงคะ
ครับก็คือในเรื่องการปฏิรูปที่ดินนะครับก็คือที่ดินสปก.นะครับสปก.
ค่ะ
4-01 นะครับที่เรารู้จักกันนะครับก็มีบริหารจัดการมาโดยตลอดนะครับซึ่งสำหรับกฎหมายที่เกี่ยวข้องในเรื่องนี้นะครับก็จะมีฉบับหนึ่งนะครับก็คือพระราชบัญญัติการปฏิรูปที่ดินเพื่อการเกษตรพ.ศ.
อืม ค่ะ ค่ะ
2518 นะครับปัจจุบันใช้ฉบับที่2นะครับปี
ค่ะ
2532 นะครับซึ่งมีการแก้ไขปรับปรุงมาเรื่อยๆนะครับ ในแต่ละครั้งนะครับในปีพ.ศ. 2518 เนี่ยนะครับก็จะมีประกาศของคณะกรรมการปฏิรูปที่ดินนะครับซึ่งคณะกรรมการปฏิรูปที่ดินเนี่ยในส่วนของจังหวัดเนี่ยก็จะมีผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ยเป็นประธานนะครับแล้วก็มีคณะกรรมการประกอบด้วยสปก.จังหวัดนะครับแล้วก็มีภาคเอกชนภาคเกษตรกรเนี่ยมาร่วมนะครับในการพิจารณาว่าจะจัดสรรที่ดินให้กับผู้ใด
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
นะครับอันนั้นคือในรูปแบบเดิมนะครับแล้วก็ คุณสมบัติของบุคคลนะครับเดี๋ยวผมย้อนเล่านิดหนึ่งเพราะว่าจะได้ทำความเข้าใจว่า
อันนี้ ค่ะที่มาที่ไปของค่ะ
มัน ที่มาที่ไปแล้วก็มันจะขัดกับประกาศที่ประกาศใช้ในปัจจุบันหรือไม่นะครับก็คือในเรื่องคุณสมบัตินะครับคุณสมบัติของบุคคลที่
ค่ะ
จะมีสิทธิ์ได้สปก.4-01 นะครับหรือที่ดินทำกินนี่นะครับคุณสมบัติข้อแรกก็คือเกษตรกรนะครับเกษตรกรแล้วก็บุคคลที่
ค่ะ
ไม่ใช่เกษตรกรแต่มีวัตถุประสงค์หรือมีความต้องการที่จะทำการเกษตรนะครับไอ้กลุ่มบุคคลกลุ่มนี้ก็คือคนที่เรียนจบทางด้านเกษตร
อืม ค่ะ
นะครับคือไม่มีที่ดิน เป็นของตัวเองแต่ต้องการที่จะทำการเกษตรนะครับ
ค่ะ
คุณสมบัติอีกข้อหนึ่งก็คือต้องเป็นคนยากจนนะครับก็คือเป็นเกษตรกรก็คือมีอาชีพเป็นเกษตรกร
อืม ค่ะ
และ มีความยากจนไม่มีที่ดินทำกินเป็นของตัวเองนะครับ
ค่ะ ค่ะ
จะได้ตอนไหนจะได้ตอนที่ในพื้นที่นั้นนะครับในพื้นที่นั้น จังหวัดนั้นนะครับประกาศที่จะทำการปฏิรูปที่ดินนะครับก็คือมีที่ดินที่จะนำมาปฏิรูปก็จะเป็นที่ดินของรัฐที่ไม่ได้ใช้ประโยชน์นะครับที่รกร้างว่างเปล่านะครับหรือป่าเสื่อมโทรมอะไรประมาณนี้นะครับรัฐก็จะประกาศเป็นเขตปฏิรูปที่ดิน
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับในสมัยก่อนเราจะเห็นว่าที่ดินสปก.เนี่ยส่วนมากมันก็จะอยู่ตามป่า ใช่ไหมครับตามป่าหรือว่าเป็น
ค่ะ
ชุมชนที่อยู่ริมเขา
อืมอยู่ห่างไกลความเจริญ
นะครับ ถูกครับห่างไกลความเจริญ
ค่ะ แล้วก็มาจัดสรร ที่ให้ทำการเกษตรค่ะ
ใช่ครับก็คือคนยากจนเนี่ยเขาก็จะเข้าไปก่อนแหละนะครับเข้าไปก่อน
ค่ะ
โดยที่ไม่รู้ว่าที่ดินนั้นเป็นที่ของรัฐนะครับ
ค่ะ
พอหลังจากรัฐรู้ว่าที่ดินตรงนี้มีคนเข้ามาโดยเกษตรกรเข้ามา
ค่ะ
เจ้าที่รัฐก็จะประกาศเป็นเขตปฏิรูปที่ดินนะครับแล้วก็ให้เกษตรกรเนี่ยหรือชาวบ้านเนี่ยยื่นความจำนง
ค่ะ อืม
นะครับยื่นความจำนงมีความต้องการที่จะใช้ที่ดินแห่งนี้
ค่ะ
ทำการเกษตรประกอบอาชีพนะครับ
นั่นคือวัตถุประสงค์นะตั้งแต่ดั้งเดิมค่ะ
ใช่ครับ ครับ นอกจากกลุ่มเกษตรกรแล้วนะครับก็ยังมีอีกกลุ่มหนึ่งก็คือสถาบันการเกษตรนะครับสถาบันการเกษตรก็คืออย่างสหกรณ์การเกษตรหรือว่าชุมชนสหกรณ์
ค่ะ
ชุมชนสหกรณ์นี่หมายความว่า ชาวบ้านในพื้นที่รวมตัวกันตั้งเป็น
ค่ะ สหกรณ์ค่ะ
สหกรณ์นะครับอย่างเช่น ชุมชนเกี่ยวกับเลี้ยงวัวนะครับเลี้ยงวัวนมอะไรประมาณนี้เขาก็จะมีชุมชน
ค่ะ อืม
ของเขานะครับก็จะใช้พื้นที่เหล่านี้นะครับหรือพื้นที่สปก.นี่ทำมาหากินนะครับอันนี้ก็คือในฉบับก่อนนะครับก็คือฉบับแรกๆ
ค่ะ
แต่ตามที่เป็นข่าวนะครับที่มีการประกาศ
ค่ะ
คปก.นะครับหรือคณะกรรมการปฏิรูปที่ดินนะครับเรื่องรายการกิจการอื่นที่เป็นการสนับสนุนหรือเกี่ยวข้องกับการปฏิรูปที่ดิน เพื่อการเกษตรนะครับซึ่ง
ค่ะ
ลงนามโดยท่านรัฐมนตรีช่วยกระทรวงเกษตรนะครับเมื่อวัน
ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า
ใช่ครับเมื่อวันที่
ค่ะ
28 ตุลาคมที่ผ่านมานี่นะครับ
นี่เพิ่งไม่นานมานี้เองนะคะประกาศไปเมื่อ
ใช่ครับ
28 ตุลาคมที่ผ่านมาหลายๆคนยังไม่ทราบ
ยังไม่ทราบ
อันนี้เป็นส่วนที่เป็นประกาศคปค.เพิ่มเติมขึ้นมา
ครับ
นะคะ
ก็วัตถุประสงค์นะครับเนื่องจากว่าที่ผ่านมามันมีปัญหาในเรื่องเนื่องจากด้วยความเจริญนะครับความเจริญ
ค่ะ
คือยุคมันเปลี่ยนไปนะครับพื้นที่บางพื้นที่ของที่ดินสปก.เนี่ยนะครับ
ค่ะ
ที่เกษตรกรได้รับจัดสรรไปเนี่ยบางพื้นที่มันเป็นพื้นที่ที่ไม่สามารถทำการเกษตรได้นะครับอาจจะเป็นพื้นที่ในชุมชนนะครับเนื่องจากว่าชุมชนเป็นที่อยู่อาศัยอะไรประมาณนี้จะไปทำการเกษตรมันก็ทำไม่ได้นะครับอันนี้เหตุผลหนึ่ง
ค่ะ คือมันเริ่มมีความเจริญเพิ่มมากขึ้น
ใช่ครับ ใช่ครับแล้วก็ประเด็นที่2ก็คือจากการสำรวจนะครับจากการสำรวจเมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมานี่นะครับสปก.เขาสำรวจพบว่าที่ของสปก.ประมาณ2ล้านไร่นี่นะครับ
ค่ะ
ตกไปอยู่ในมือของกลุ่มนายทุนนะครับไปสร้างโรงแรมบ้างสร้างรีสอร์ทบ้างนะครับสร้างหอพักอะไรต่างๆบ้างนะครับ
อืม ค่ะ
ก็มีความจำเป็นต้องออกประกาศนี้มาบริหารจัดการนะครับโดยประกาศนี้นะครับไม่เป็นการนะครับเหตุผลนะครับสาเหตุอันแรกนะครับที่เขาบอกว่าสาระสำคัญเลยนะครับ
ค่ะ
ไม่เป็นการเปิดพื้นที่ใหม่ นะครับก็คือเอาที่ดินสปก.ที่มีอยู่แล้วนะครับมาบริหารจัดการไม่ใช่เป็นการเพิ่มพื้นที่ทำการปฏิรูปพื้นที่เป็นที่ดินสปก.ใหม่นะครับเอาพื้นที่เดิมนะครับที่ถูกนายทุนเนี่ยบุกรุกนะครับหรืออาจนายทุนอาจจะไปเช่าต่อหรือซื้อต่อจากเกษตรกร
อืม
มาเพื่อทำรีสอร์ทหรือโรงแรม
ค่ะ
นะครับซึ่งมันก็ผิดวัตถุประสงค์นะครับตอนนี้เกษตรกรก็จะอ้างว่า สาเหตุที่ให้เขาเช่าไปที่ขายต่อไปหรือเกษตรกรเองทำหอพักหรือทำที่พักทำปั๊มน้ำมันหรือทำอะไรต่างๆที่เขาระบุมาเนี่ยเพราะว่าพื้นที่ตรงนี้มันทำการเกษตรไม่ได้นะครับอันนี้เหตุผลที่เขาสำรวจมาแล้วไปพบปัญหานะครับถึงมาออกประกาศนี้นะครับ
ค่ะ
ข้อ2คือเป็นการกำหนดคำนิยามของประกาศฉบับเดิม
ค่ะ
นะครับก็คือประกาศฉบับเดิมเมื่อปี 2532 เนี่ยมีประกาศไว้นะครับมันไม่มีความชัดเจนพอไม่มีความชัดเจนเนี่ยการตีความนะครับในเรื่องคุณสมบัติของเกษตรกรหรือผู้ที่รับจัดสรรที่ดินสปก.นี่นะครับ แต่ละที่แต่ละจังหวัดสปก.แต่ละจังหวัดเนี่ยก็จะตีความแตกต่างกันนะครับบางครั้งเนี่ยอาจจะ มองว่าเป็นการตีความเพื่อที่จะ คุณสมบัติเขาไม่ได้แต่ให้เขาได้อะไรประมาณนี้นะครับก็คือมันไม่ชัดเจนก็เลยมาสรุปเป็นหลักการว่าต่อไปเนี่ย ถ้ามีประกาศฉบับนี้ออกมาเนี่ยนะครับการใช้ดุลพินิจของเจ้าหน้าที่เนี่ยในการที่จะจัดสรรที่ดินให้กับผู้ที่มีสิทธิ์เนี่ยนะครับก็ให้เป็นไปทางทิศทางเดียวกันนะครับแล้วก็รูปแบบนะครับที่จะขอให้ ที่ดินนะครับจัดกิจกรรมเนี่ยต้องเกี่ยวเนื่องนะครับหรือสนับสนุน คุณภาพชีวิตของเกษตรกรนะครับอย่างเช่นที่บอกว่าสร้างให้เช่าสร้างโรงงานน้ำตาลใช่ไหมครับหรือแปรรูป โรงงานแปรรูปผลิตภัณฑ์ อย่างเช่น ในจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เนี่ยมีการปลูกไร่สับปะรดเยอะนะครับตอนนี้ถ้าสมมติว่าไร่สับปะรดเนี่ย
ค่ะ
นายทุนหรือเจ้าของโรงงานเนี่ยเขาไม่มีที่นะครับเขาก็ต้องไปซื้อที่ที่อื่นที่ดินที่อื่นเพื่อสร้างโรงงานนะครับ ชาวบ้านแถวนั้นก็ต้องมีการขนส่งนะครับก็คือเก็บเกี่ยวสับปะรดเสร็จนะครับก็ต้องมีการขนส่งจากสวนจากไร่เนี่ยไปส่งยังโรงงานนะครับอันนี้ก็คือมันเป็นการที่เพิ่มภาระให้กับเกษตรกรนะครับทางรัฐก็มองว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ย ที่บริเวณนั้นนะครับบริเวณจังหวัดประจวบหรือจังหวัดใกล้เคียงที่ทำไร่สับปะรดนะครับถ้าเป็นที่ดินสปก.นะครับที่ดินสปก.ทางรัฐนี่ก็เปิดนะครับเปิดตามประกาศเนี้ยเปิดโอกาสให้กับเจ้าของโรงงานหรือนายทุนหรือแม้แต่เกษตรกรเองนะครับสามารถที่จะสร้างโรงงาน
อืม
แปรรูปผลไม้กระป๋องก็คือโรงงานทำ ผลไม้กระป๋องสับปะรดในพื้นที่ได้นะครับ
นั่นหมายความว่าประกาศฉบับใหม่เนี่ย ในพื้นที่สปก.ตรงนั้นน่ะไม่จำเป็นต้องทำการเกษตร
ครับ
ทำอย่างอื่นก็ได้
ใช่ครับแต่
และไม่จำเป็นจะต้องเป็นเกษตรกรที่ยากจนไม่จำเป็นต้องเป็นคนยากจนเป็นนายทุนก็ได้
ครับ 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 ก็คือจะให้เช่านะครับคือให้นายทุนเช่าไม่ได้ให้สิทธิ์ขาดเหมือนกับทางเกษตรกรนะครับฉบับเก่าเนี่ยเขาให้ทำการเกษตรได้อย่างเดียวนะครับถ้าเอาไปทำอย่างอื่นนะครับเอาไปทำรีสอร์ทเอาไปทำโรงแรมอันนี้ผิดวัตถุประสงค์ของการให้ที่ดินนะครับทางรัฐเขาตรวจสอบพบเขาก็จะให้คืน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับเกษตรกรต้องส่งคืนที่ดินสปก.ผืนนี้
อืม ที่ผ่านมาก็ต้องส่งคืนถ้าว่ามันผิดวัตถุประสงค์
ใช่ ครับ
ค่ะแต่ประกาศฉบับนี้มาล้างของเก่าเลยนะคะดูแล้ว
ก็คือประกาศฉบับนี้เนี่ยเขาต้องมาออกแบบอีกครั้งหนึ่งก็คือออกระเบียบที่เกี่ยวข้องนะครับก็คือให้ทางสปก.เนี่ยไปออกระเบียบมารองรับว่าการที่จะให้นายทุนเช่าเนี่ยมีขั้นตอนอย่างไงนะครับเบื้องต้นเนี่ยนะครับที่เขาสำรวจเจอนะครับที่ภูเก็ตก็ดีที่สุราษฎร์หรือหลายๆจังหวัดนะครับที่ใช้ที่ดินสปก.เนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทำโรงแรมทำรีสอร์ท
อืม คือผิดวัตถุประสงค์ผิดประเภทเนี่ยเยอะเต็มไปหมดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ ครับ
อันนี้ก็เลยแก้ปัญหาด้วยการทำให้มันถูกซะเลย
ถูกครับก็คือจะยึด คืนก่อน
ค่ะ
ยึดคืนก่อนแต่การยึดคืนก็จะไม่ให้กระทบกับผู้ที่เขาลงทุนนะครับที่เขาลงทุนไปแล้วอาจจะมีมาตรการ
คือมาจัดสรรใหม่
นะ จัดสรรใหม่นะครับจัดสรรใหม่ที่ดินนี้ก็จะไม่ให้ใครแหละก็คือเป็นที่ดินของรัฐแต่สมมติว่านายทุนจะเช่าทำโรงแรมก็มาเช่ากับรัฐ
อืม มาเช่ากับรัฐอ๋อ
ใช่นะครับหรือในกรณีที่เกษตรกรที่อยู่บริเวณนั้นนะครับ
ค่ะ
บอกว่ามันทำไม่ได้ทำการเกษตรไม่ได้เพราะ โรงแรมล้อมรอบที่ของเขาเขาจะไปทำการเกษตรมันก็ไม่คุ้มอย่างเงี้ยรัฐก็ต้องมาวิเคราะห์หรือว่ามาหาข้อมูลว่าแล้วที่ที่เกษตรกรเนี่ยเขาทำอยู่เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เขาสามารถที่จะเอาที่เนี่ยไปให้นายทุนเช่าทำธุรกิจอย่างอื่นได้หรือไม่ทำตลาดนะครับหรือทำต่างๆที่เขาบอกมานะครับก็จะมีโรงงานนะครับโรงงานต่างๆนะครับแล้วก็เกี่ยวกับที่อยู่อาศัยนะครับที่เขาสำรวจเนี่ยนะครับที่
ค่ะ
แม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงรายนี่นะครับเป็นที่สปก.นะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ย ปรากฏว่าเป็นชุมชนเมืองแล้วนะครับชุมชนเมืองพอเกิดเป็นชุมชนเมืองแล้วเนี่ยชาวบ้านก็ไม่สามารถที่จะใช้ที่ทำการเกษตร
อืม
อันนี้ก็คล้ายกับปัญหาที่เขาสำรวจเจอที่จังหวัดภูเก็ตนะครับเขาก็ต้องเอามาเข้ากับ
ค่ะ
ประกาศนี้นะครับคือจัดสรรใหม่แล้วก็ใครจะทำอะไรยังไงก็ต้องมานะครับ
อืม
ตามออกระเบียบให้ชัดเจนว่ามันจะไม่เอื้อประโยชน์ให้กับนายทุนตามที่เป็นข่าว
แสดงว่าทุกรายที่มีที่ครอบครองที่สปกอยู่ต้องส่งคืนรัฐ ก่อน หรือเปล่าคะหรือว่าจะพิจารณาเกณฑ์ยังไง
ครับ ถ้าเกษตรกรที่เขาครอบครองโดยชอบนะครับและถูกต้องทุกอย่างเนี่ยนะครับไม่จำเป็นต้องส่งคืนครับเขาก็
ค่ะ ค่ะ
สามารถที่จะทำกินได้ต่อไปนะครับ
ค่ะอันนี้คือเฉพาะรายที่ผิดทำผิดประเภทผิดวัตถุประสงค์
ใช่ใช่ครับ
ของการทำการเกษตร
ครับคือแยกออกเป็น2ส่วนนะครับส่วนหนึ่งก็คือที่ดินที่เกษตรกรทำกินทุกวันนี้นะครับตกทอดไปถึงลูกถึงหลานเนี่ยโดยไม่ทำผิดเงื่อนไขนะครับอันนี้ก็ทำกินไปนะครับส่วนที่จะเอามาดำเนินการจัดสรรตามประกาศฉบับนี้ก็คือในส่วนที่มันผิดวัตถุประสงค์นะครับผิดวัตถุประสงค์ก็คือ
ค่ะ ค่ะ อืม
ชาวบ้านนะครับเมื่อได้ที่ดินไปแล้วเนี่ยนะครับบางรายเนี่ย
ค่ะ
ก็ทำนะครับบางรายก็ ในช่วงของตัวเองเนี่ยเป็นเกษตรกรนะครับพอ มีลูกมีเต้านะครับปรากฏว่าลูกก็ย้ายออกนะครับไปอยู่ที่อื่นหรือลูกที่อยู่ตรงนั้นรับราชการ
อืม
นะครับรับราชการหรือไปทำอาชีพอื่นอันนี้ก็ถือว่าผิดเงื่อนไขจะต้องส่งคืนอันนี้ก็คือในเรื่องของการเกษตรของเกษตรกร ปรากฏว่าถ้าจะส่งคืนก็เสียดายนะครับ ชาวบ้านที่ได้สิทธิ์นี้ก็เลยเอาไปให้นายทุนเช่าหรือไปขายต่อ
อืม ค่ะเอาไปเช่าหรือไปขาย
ใช่
กันแบบที่ไม่ถูกต้อง
ใช่ครับ
ค่ะ
ที่ดินที่เขาสำรวจเจอนี่นะครับที่ไปเอาไปทำ
จำนวนเท่าไหร่คะ
โอ้ถ้าทั่วประเทศก็เขาบอกว่าประมาณ2 ล้านไร่ที่อยู่ในกลุ่มที่ไปทำอย่างอื่นนะครับ
อืม ค่ะ
ก็ พอเกษตรกรเนี่ยเอาไปให้ขายต่อหรือไปให้เช่าอย่างเงี้ยมันก็ผิดเงื่อนไขนะครับ จะไปไล่คนที่เช่าต่อหรือคนที่รับไปดำเนินการหรือซื้อต่อเนี่ยมันก็จะต้องใช้เวลาในการฟ้องขับไล่อะไรประมาณนี้นะครับก็เลย
อืม
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยที่ไหนๆที่ดินของสปกเนี่ยมันอยู่ในชุมชนแล้วมันจะหวนกลับไปทำการเกษตรไม่ได้ก็ต้องใช้วิธีอย่างนี้
ค่ะ อืมคือที่ดินวันเวลาผ่านมามันก็มีมูลค่า
นะครับ ใช่
สูงขึ้นใช่ไหมคะแล้วก็เดิมเนี่ยก็คือว่าให้สำหรับจัดสรรให้เกษตรกร
ใช่ครับ ครับ
ให้กับผู้ที่ยากจนได้มีที่ดินทำกินนะคะแต่ระยะหลังเนี่ยเรียกว่าหลายปีที่ผ่านมานะคะก็ปล่อยให้มีการ
ครับ
สร้างนู่นสร้างนี่นะคะผิดวัตถุประสงค์นะคะ
ครับ
อันนี้ก็คือเป็นการจัดระเบียบใหม่
ใช่คล้ายๆกับจัดระเบียบใหม่ให้
แต่หลักเกณฑ์ออกมาหรือยังคะในรายละเอียด
ก็คือในเรื่องประกาศฉบับนี้เขาได้ประกาศในราชกิจจานุเบกษาเมื่อวันที่
ค่ะ ค่ะ
28 ซึ่งมันมีผลบังคับใช้ทันที
ค่ะ
แต่ระเบียบเนี่ยอยู่ในระหว่างที่สปก.แต่ละจังหวัดเนี่ยนะครับหรือสปก.สำนักงานปฏิรูปที่ดินเนี่ยนะครับซึ่งมีหน้าที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับเรื่องนี้
ค่ะ ค่ะ
นะครับต้องไปออกระเบียบหรือขั้นตอนนะครับกำหนดคุณสมบัติของคนที่จะมาเช่านะครับแล้วก็กิจการที่จะ
อืม
เช่าเนี่ย เขาก็ต้องเอาตัว ผลประโยชน์นะครับที่เกษตรกรจะได้รับเนี่ยเป็นตัวตั้งนะครับอย่างเช่นที่ยกตัวอย่างนะครับหรือกรณีอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับกรณีที่เขาทำไร่อ้อยเนี่ยนะครับทำไร่อ้อยเนี่ย
ค่ะ
เป็นพื้นที่สปก.ก็คือชาวบ้านเกษตรกรทำไร่อ้อยนะครับบางคนอาจจะมี30ไร่20ไร่นะครับทำอยู่บริเวณนั้นนะครับ
ค่ะ
ซึ่งเป็นที่ดินของสปก.นี่นะครับ ตอนนี้การตั้งโรงงาน น้ำตาลเนี่ยถ้ามาตั้งในพื้นที่เนี่ยมันก็จะเป็นเขาเรียกว่า เป็นกิจกรรมที่ทำให้ชาวบ้านแถวนั้นได้ประโยชน์ในการอะไรในการที่ขนส่งไงขนส่งเพราะว่ามีโรงงานน้ำตาล
ค่ะ อืม ค่ะ
มาตั้งอยู่ในบริเวณนั้นการขนส่งการเก็บเกี่ยวก็เข้าโรงงานน้ำตาลไปเลยอะไรประมาณนี้เขาถึงมีบอกว่ากิจการโรงงานน้ำตาลนะครับกิจการโรงงานผลไม้กระป๋องนะครับแล้วก็เกี่ยวกับที่อยู่อาศัยนะครับที่อยู่อาศัยนี่หมายความว่าบริเวณนั้นนะครับปรากฏว่ามันเป็นพื้นที่ชุมชนแล้วนะครับจนที่ชุมชนจะทำการเกษตรไม่ได้ก็เลยท่านอย่างนั้นเนี่ยให้เช่าทำที่อยู่อาศัยทำหอพักนะครับคนที่มาพักนี่ก็คือเกษตรกรนะครับมาเช่าเป็นเกษตรกรหรือผู้รับจ้างของเกษตรกรนะครับอันนี้ก็คือเป็นที่เขาออกแบบมามันจะเป็นอย่างนั้น
อืม อืม ค่ะ ค่ะ อืมก็คือวัตถุประสงค์เนี่ยทำให้เกิดสิ่งที่เป็นประโยชน์ในพื้นที่สปกตรงนั้น
นะครับ ใช่ครับ
นะคะอาจจะเป็นการทำการเกษตรหรือไม่ใช่ก็ได้แต่วิธีการก็คือว่าต้องส่งมอบคืนก่อน
ใช่ครับ
เพื่อที่จะให้รัฐ ได้จัดสรรใหม่
จัดสรรใหม่ ครับ
นะคะส่วนจะไปให้เช่า ทำอะไรได้บ้าง
ครับ
ระยะเวลาเท่าไหร่มูลค่าเท่าไหร่อันนี้ต้องรอ
ต้องรอนะครับ
ประกาศในรายละเอียดออกมา
ใช่ครับออก
แต่ละจังหวัดที่กำลังทำอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับตอนนี้เขาก็สำรวจนะครับว่าแต่ละจังหวัดเนี่ยมีในกิจกรรมในลักษณะนี้
ค่ะ
เท่าไหร่นะครับแล้วก็
อืม
เอาข้อมูลมานะเอาข้อมูลมาว่าผู้ครอบครองเป็นใครครอบครองถูกต้องหรือไม่ถูกต้องนะครับถ้าครอบครอง
ค่ะ ค่ะ แสดงว่า ค่ะก่อนที่ออกประกาศเนี่ยก็คงจะมีการสำรวจแล้วนะเพราะว่ามีการระบุถึงกิจการต่างๆที่มีสิทธิ์ได้รับการจัดสรรนะคะที่ดินสปก.หลายประเภทเลยอย่างที่บอกไปทั้งปั๊มน้ำมันโรงงานน้ำตาลโรงงานน้ำมันพืชโรงงานแปรรูปไม้โรงฆ่าสัตว์ตลาดร้านค้าปลีกร้านจำหน่ายเครื่องใช้ไฟฟ้าร้านตัดผมก็มีนะสถานีขนส่งร้านจำหน่ายอาหารนะคะ
ครับ
อันนี้ก็เลยอาจจะมองได้ว่าเปิดช่องให้กลุ่มทุนเข้ามาใช้ประโยชน์ตรงนี้แต่ถ้าอธิบายแบบนี้แล้วมันก็เหมือนกับว่า
ใช่
มันเป็นแบบนี้อยู่แล้ว
ครับก็
ใช่ไหมถ้าไม่อย่างนั้นจะต้องยึดคืนหมดแล้วก็แบบ
คือ
รื้อทุบทำลายทิ้งหมด
ถ้า ใช่ถ้าสมมติว่ายึดคืนนะครับยึดคืนเนี่ยแล้วที่ที่ยึดคืนเนี่ยมันเอามาทำการเกษตรไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
นะครับทำการเกษตรไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าอย่างนั้นยึดคืน มาก่อนแล้วก็มาออกแบบว่ากิจกรรมเนี่ยมันเป็นการส่งเสริมหรือสนับสนุนเกษตรกร
ค่ะ
หรือไม่นะครับอย่างยึดคืนมาทำ โรงงานน้ำตาลโรงงานน้ำตาลบริเวณนั้นมันเป็นไร่อ้อยชาวบ้านทำไร่อ้อยมันก็เป็นกิจกรรมที่สนับสนุนแล้วก็เกษตรกรได้ประโยชน์นะครับ
อืม ค่ะ แล้วในระหว่างที่รอรายละเอียดของประกาศตรงเนี้ยสิ่งที่ทำ ผิดมาแล้วเนี่ยก็ยังทำได้ต่อไป
อันนี้อยู่ระหว่างการสำรวจว่า คนถือครองนะครับ ถือครองมาได้ยังไง
ค่ะ
นะครับอันนี้เขากำลังเก็บข้อมูลอยู่นะครับ
เป็นชื่อใครถือครอง
ใช่
และได้อยู่ตรงนั้นจริงหรือไม่
ใช่ครับเพราะว่าอย่าลืมว่าที่สปก.เนี่ยหลักแล้วเนี่ยมันซื้อขายไม่ได้
ค่ะ ซื้อขายไม่ได้
ครับก็คือ เขาจัดสรรให้เกษตรกรนะครับครอบครัวละไม่เกิน50ไร่นะครับไว้ทำกินแต่ถ้าเป็นสถาบันการเกษตรเนี่ยไม่เกิน100ไร่นะครับแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
ที่ดินเนี่ยมันซื้อขายไม่ได้นะครับ
ค่ะ
ตกทอดทายาทได้อย่างเดียวนะครับแต่ถ้าทายาทไม่ทำแล้วนะครับไปประกอบอาชีพอย่างอื่นอย่างเงี้ยก็ต้องส่งคืนรัฐครับ
อืม ค่ะ ก็จะเป็นลักษณะนี้ก็พอสมควรนะคะบางที
ใช่
เป็นเกษตรกรทำมาอยู่ลูกหลานไม่เอาแล้วนะคะแต่ก็มีการเรียกว่าเอาไป
ไม่เอา
ให้เช่าต่อไปขายต่อหรือมือที่2มือที่3มือที่4แล้วก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะที่ประกอบกิจการหรือทำธุรกิจหรือทำอะไรก็แต่อยู่ในพื้นที่สปก.ในปัจจุบันนี้
ครับ ครับ ครับ
ก็เลยมีประกาศ ฉบับนี้ออกมา
ใช่ประกาศฉบับนี้ออกมานะครับแล้วก็
ค่ะ
มันมีคำถามนี้ครับว่าที่ท่านถามว่าที่ดินสปก.ซื้อขายกันได้ไหมนะครับถ้าซื้อขายกันไม่ได้คนซื้อมารู้ทีหลัง
มีความผิดไหม
คนซื้อมารู้ทีหลังเนี่ยนะครับอาจจะถูกหลอกนะครับ
ค่ะ ค่ะ
มารู้ทีหลังเนี่ยจะเอาเงินคืนได้ไหมนะครับมันก็จะมีเขาเรียกว่าขายภบท5นะครับภบท5นี่ก็คือใบที่เขา
ค่ะ ค่ะ
เสียภาษี
ค่ะ
นะครับเพราะที่ดินสปกเนี่ยหลักแล้วเนี่ยต้องไปเสียภาษีที่องค์การบริหารส่วนท้องถิ่นก็คืออบต
ค่ะ ค่ะ
นะครับทุกปีนะครับตามหลักแล้วนะครับที่ดินสปกซื้อขายกันไม่ได้นะครับมันมีห้ามไว้ใน มาตรา 39 ของพระราชบัญญัติการปฏิรูปที่ดินนะครับก็คือที่ดินที่บุคคลได้รับสิทธิ์โดยการปฏิรูปที่ดินเพื่อการเกษตรนะครับจะทำการแบ่งแยกหรือโอนสิทธิ์ให้ ผู้อื่นไม่ได้นะครับเว้นแต่เป็นการตกทอดมรดกแก่ทายาทนะครับหรือโอนคืนให้กับสปกนะครับอันนี้คือถ้าใครไปซื้อนะครับก็
ค่ะ
ซื้อและทำกินได้อยู่แต่ว่าถ้าทางรัฐหรือสปกจังหวัดเขารู้เนี่ยเขาก็จะให้ส่งคืนนะครับแล้วก็บางคนบอกว่าอ้าวถ้าซื้อไปแล้วจ่ายเงินไปแล้วอาจจะหลักล้านหลักแสนพอมารู้ที่หลังเนี่ยจะขอคืนเงินได้หรือไม่นะครับ
ค่ะ
ถ้าสมมุติว่า ไม่รู้นะครับไม่รู้ว่าคือถูกหลอกนะครับก็สามารถที่จะได้เงินคืนนะครับแต่ถ้ารู้ทั้งรู้ว่าเป็นที่ดินที่ซื้อขายไม่ได้แต่ยังไปซื้อนะครับแล้วถูกรัฐเอาคืนเนี่ยจะไปเอาเงินคืนจากคนขายไม่ได้นะครับอันนี้ก็เป็นคำถามที่ชาวบ้านถามหลายๆในหลายๆเพจนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะนะก็มีหลายๆเหตุการณ์นะคะกรณีที่ผ่านมาเกี่ยวกับเรื่องของที่ดินสปก.นะคะก็ต้องติดตามนะคะเพราะว่ามันจะมีกฎหมายใหม่ๆหรือประกาศใหม่ๆออกมาที่ประชาชนยังไม่รู้นะคะเราก็นำมาเล่าสู่กันฟังนะคะส่วนจะมีคำถามประเด็นปลีกย่อยอะไรต่างๆผู้ชมก็สามารถที่จะส่งคำถามและแสดงความคิดเห็นต่างๆกันเข้ามาได้นะคะก็จะพยายามที่จะหาคำตอบนะคะหรือว่าความคืบหน้าของกฎหมายแต่ละฉบับประกาศแต่ละฉบับเนี่ยมาตอบให้ผู้ชมได้รับทราบกันนะคะถ้าหากว่ามีข้อสงสัยอย่างไรแจ้งกันเข้ามานะคะฝากคำถามไว้ทางเพจ
ครับ
Facebook สถานีโทรทัศน์สำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ได้นะคะในรายการกฎหมายน่ารู้ก็พบกันเป็นประจำทุกสัปดาห์นะคะสุดท้ายนี้ผู้กำกับมีอะไรอยากจะฝากไปถึงคนที่เรียกว่าจะมา ทำกินนะคะไม่ว่าจะเป็นซื้อที่เช่าที่อะไรต่างๆต้องดูให้ละเอียดยังไงคะ
ครับก็คือในช่วงนี้นะครับรัฐบาลก็กำลังเปลี่ยนผ่านในเรื่องการจัดสรรที่ดินสปกนะครับ
ค่ะ
คนที่มีอยู่แล้วนะครับถ้าทำโดยถูกต้องตามเงื่อนไขที่สปกเขากำหนดนะครับก็ทำกินต่อไปนะครับแต่ถ้าสมมุติว่าจะขายเนี่ยนะครับมันขายไม่ได้นะครับหรือคนจะไปซื้อเนี่ยนะครับต้องตรวจสอบนะครับตรวจสอบให้มั่นใจนะครับว่ามันซื้อขายกันได้หรือเปล่านะครับถ้าซื้อขายไม่ได้เพราะหลักแล้วในกฎหมายมันห้ามไว้ก็จะไปซื้อนะครับถ้าไปซื้อเนี่ยก็ต้อง
ค่ะ
ทำต่อทำการเกษตรต่อหรือต้องไปยื่นนะครับไปยื่น ข้อมูลส่วนตัวของตัวเองเนี่ยว่าเข้าเงื่อนไขหรือเปล่าเข้าเงื่อนไขที่เป็นเกษตรกรได้ไหมอะไรประมาณนี้กับสำนักงานสปก.จังหวัดนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะนะคะวันนี้ก็ได้รับคำตอบชัดเจนแล้วนะคะพบกันเป็นประจำทุกสัปดาห์นะคะในรายการกฎหมายน่ารู้นะคะทางช่อง POLICETV วันนี้เวลาหมดลงแล้วนะคะดิฉันศุภรัตน์ นาคบุญนำพร้อมกับผู้กำกับลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ